สวัสดีค่ะ พบกับน้ำหวานฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสคลองหลวงอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาชมสต็อกรถของเรานะคะ ใครที่ตามหารถตัวเก่าโฉมเก่า มาหาน้ำหวานได้เลยค่ะ มีทั้ง Everest Sport นะคะ แล้วก็แคปเตี้ยรุ่น XL นะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ ตอนนี้แคปเตี้ยของเราออกรถเพียง 9 บาท โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะเดือน 9 เท่านั้นนะคะ และนี่เลยค่ะ Everest Sport นะคะ จะมีตอนนี้จะเหลือสีบรอนซ์และสีขาว รุ่นนี้น้ำหวานมีส่วนลดพิเศษให้เลยนะคะ แต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ ทักน้ำหวานมาได้เลยนะคะ ที่ 0855535662 นะคะ เห็นไหม กระจังหน้าน้ำหวานก็จะเปลี่ยนให้เป็นรูปทรงม้ามัสแตงอย่างนี้เลยนะคะ แลบหลังคาดำนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ตามใจให้ลูกค้าดีไซน์เองได้เลยค่ะ ไฟหน้าไฟท้ายจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทรงนี้เลย รุ่นนี้ขับดีมากๆค่ะ ไม่แพ้รุ่นใหม่เลยนะคะ ใครที่ตามหาแล้วก็มองหาส่วนลดดีๆ ทักน้ำหวานมาได้เลยนะคะ น้ำหวานพร้อมให้คำปรึกษานะคะ อยู่ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสคลองหลวงนี่เองนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ และหลังคาดำติดฟิล์มรอบคันสีดำแบบนี้เลยนะคะ แต่งออกมาสวยงามมากเลยค่ะ หรือถ้าใครสนใจรถฟอร์ดรุ่น Next Gen ตัวใหม่นะคะ สามารถนัดเข้ามาทดลองขับ หรือไม่ก็เข้ามาจองได้นะคะ น้ำหวานมีโปรดีๆ เช่น XLT นะคะ ออกรถใช้เงิน 29,000 นะคะ แล้วก็มี XL Plus นะคะ 4 ประตูยกสูง ก็ออกรถ 29,000 เหมือนกันค่ะ ใครสนใจอยากได้รถ รถมีเยอะไหม เข้ามาหาเข้ามาคุยกันได้นะคะ มีทั้งทดลองขับและตัวโชว์ให้ลูกค้าได้ดูว่าเรามีรถแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาดู ไม่ว่าจะเป็นโฉมเก่าโฉมใหม่ลองถามเข้ามาได้นะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นภายในเบาะนะคะ ของ Everest นะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เพจน้ำหวานรถฟอร์ด ฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสคลองหลวงด้วยนะคะ
ให้ชมบรรยากาศ
หรือโทร 0855535662 ค่ะ
สต็อกของเราอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้น้ำหวาน
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามเพจ
กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ